สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราเจอกันในหัวข้อเรื่องของ เทคนิคการลดหุ่นเพื่อใส่ชุดราตรีสำหรับวัย สี่สิบ บวกนะคะ อ่า เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณครูวีก่อนนะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะคะ คุณครูวีแชร์ก่อน แป๊บหนึ่งคุณครูวีแชร์ก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ
ไม่ได้ อืม
คุณครูวีแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บนึงแป๊บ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 
แชร์ก่อน แชร์ไปที่ Facebook นะคะ เลือก Facebook ก่อน นะคะ คุณครูวีแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูวีแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันนะคะ ในหัวข้อนะคะ หัวข้อที่มีชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บนึงคุณครูวี ครูวีแป๊บนึงนะคะ ครูวีเปิดดูหน่อย เช็คภาพเช็คเสียงหน่อยว่าชัดหรือเปล่านะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะ ไลฟ์ของเรายังอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณวีเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึง
สักครู่นะ
โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เรียบร้อยคุณครูวีกดนะคะ ส่งข้อความนิดนึงนะคะ โอเค มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาแล้วเรียบร้อย มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อ๋อ โอเคค่ะ Facebook นะคะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราเจอกันในหัวข้อเรื่องของเรานะคะ จะลดหุ่นเพื่อใส่ชุดราตรีได้อย่างไรในวัย สี่สิบ บวกนะคะ ก็เราเข้ามาแล้วนะคะ คุณครูวีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะคะ ความรู้ในวันนี้เป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราสามารถเอาไปใช้ได้ ทำไมถึงต้องพูดหัวข้อเรื่องของการลดหุ่นลดพุงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าท้องตรงนี้นะ
มันต้องรถหิวใช่ไหม
มันต้องลดพุงนะคะ ตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะหน้าท้องนะคะ เพื่อเพราะอะไรคะ ฤดูกาลนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนมิถุนา แล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะเป็นกรกฎานะคะ ช่วงนี้นะคะสาวๆนะคะ ที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปเรามีโอกาสเยอะมากที่จะได้ร่วมงานอะไรคะ ช่วงนี้มีงานอะไรเยอะ ช่วงนี้จะมีงานแต่งงานบวชเยอะนะคะ เพราะนั้นเวลาที่เรานะคะจะไปร่วมงานเหล่านี้ สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจในการไปร่วมงานนะคะ อันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเสื้อผ้าที่สวยแล้วเราก็จะต้องมีหุ่นที่เรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะ หุ่นแบบที่ทำให้เรามั่นใจอะนะคะ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งมาให้คุณครูวีหน่อยนะใครเห็นด้วยว่าการที่เราเนี่ยมีความมั่นใจนะคะ การที่เรามีความมั่นใจเนี่ยเราใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็มันก็ส่งเสริมความเชื่อมั่นในตัวเองให้เรานะคะ วิธีการคืออย่างนี้ค่ะ จากวันนี้นะคะไปจนถึง สิ้นเดือนกันยาเนาะใครมีเวลาที่สมมุติว่าเราจะต้องไปร่วมงานเกษียณคุณครูที่โรงเรียน หรือพี่ๆที่ทำงานนะคะ ที่จะเกษียณอายุราชการ หรือไปร่วมงานบวชงานแต่งที่เราจำเป็นที่จะต้องใส่ชุดราตรีเนาะเราอะค่ะสามารถเอาความรู้นะคะ ในคลิปนี้ที่คุณครูวีจะแบ่งปันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งมีเทคนิคอยู่ทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ คุณครูวีจะเปิดรูปให้ดูก่อนว่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคุณครูวีเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยนะคะ หนัก แปดสิบสี่นะคะแปดสิบสี่นะคะสูงสุดเลย แปดสิบหกกิโลเอาเปิดรูปให้ดูอันนี้เป็นรูปของคุณครูวีนะคะเมื่อปีหกสามแล้วก็ปีหกสี่เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะก็คือเราเนี่ยตัวอ้วนมากตัวอ้วนพีอ้วนใหญ่มาก แล้วเวลาที่เราใส่ชุดเดิมเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เดิมเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากเลยแต่พอวันหนึ่งนะ ที่เรา ตัวแบบตัวแบบตัวไซส์เนี้ยตัวเท่าที่เราเห็นเนี่ยค่ะคือดูหน้าหน้านี่ไม่ได้ใช้ฟิลเลอร์นะไม่ได้ใช้การตกแต่งไม่ได้ใช้ใดๆเลยนะคะ ปรากฏว่า มันแบบ มันพองมากค่ะใส่ชุดก็เรียกว่าคิดว่าตัวเองสวยนะสวยสุดๆแล้วล่ะแต่ว่าจริงๆถามลึกๆในใจมั่นใจไหมคือไม่ได้มั่นใจเลยในเวลานั้นนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาอย่างที่เห็นอันนี้เป็นงานปีใหม่ของโรงพยาบาลเนาะเราลดหุ่นครั้งเดียวเราใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะเราหุ่นดีเราลดหุ่นครั้งเดียวเรารักษามันให้อยู่รอดกับเราเราหุ่นดีไปตลอดชีวิตแล้วก็เวลาที่เราสร้างนิสัยของความหุ่นดีเราไปตรวจสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเจาะเลือดเราตอนไหนเราก็ได้ผลตรวจสุขภาพที่ดีแล้วเราก็รู้สึกแข็งแรงกระปี้กระเป๋าเนาะกับตัวเองนะคะอ่ะคุณครูวีเอารูปตัวเองเนี่ยย่อไว้ที่มุมด้านล่างให้ดูเนาะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้นะคุณครูวีจะแบ่งปันนะคะสำหรับวิธีการที่เราจะลดพุงได้นะคะ ลดรอบเอวได้เพื่อให้ใส่เสื้อผ้าแล้ว สวยงามรู้สึกมั่นใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราสามารถลดพุงได้สิ่งที่เราได้รับคือสุขภาพดีนะคะอ้าวใครเข้าใจคำว่าสุขภาพดีพิมพ์มานะคะ สุขภาพดี เทคนิคที่หนึ่งนะคะที่คุณครูวีจะแบ่งปันนะคะ ในวันนี้ก็คือให้คุณเลิกกินน้ำตาลนะคะ วันนี้คุณครูวีปล่อยคลิปใน TikTok ออกไปเนาะว่าจริงๆน้ำตาลนะคะ มันจะมีทั้งแบบที่เราเนี่ยรู้แล้วก็ที่เราไม่รู้เนาะซึ่งมันมีน้ำตาลชนิดหนึ่งที่อยู่ในอาหารธรรมชาติที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ ในไลฟ์นี้คุณครูวีอยากจะแบ่งปันว่ามันมีผลไม้บางอย่างที่เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วนะคะ มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้คุณครูยกตัวอย่างสามตัวนะ อันแรกก็คือสับปะรดนะคะ คือเขาเวลาเขาวัดว่าเวลาเรากินน้ำตาลเข้าไปแล้วเนี่ย กินผลไม้เข้าไปแล้ว มันมีการดูดซึมได้เร็วแค่ไหนเนาะ เร็วแค่ไหนเปรียบเทียบกับกลูโคสนะคะ กลูโคสที่เขาเอาไว้ฉีดให้กับคนป่วยที่น้ำตาลตก หรือว่าคนที่อ่อนเพลียนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในคนที่น้ำตาลต่ำมากๆนะคะ เพื่อรักษาอาการน้ำตาลต่ำ เขาก็จะฉีดกลูโคสฉีดปุ๊บเอาไปใช้ได้ทันทีนะคะ ร่างกายจากที่น้ำตาลต่ำก็จะพุ่งฟึบขึ้นมาได้ทันทีเลยนะคะเขาเปรียบเทียบกับกลูโคสซึ่งให้กลูโคสเนี่ยให้เป็นค่าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเขาเรียกว่าค่าดัชนีน้ำตาลนะคะ ยิ่งค่าดัชนีน้ำตาลสูงเท่าไหร่ คุณยิ่งกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินได้มากเท่านั้นนะคะ คุณครูวีเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะว่าฮอร์โมนอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ถูกหลั่งออกมานะคะ แล้วร่างกายบอกให้นะคะ เราเก็บสะสมพลังงาน ถ้าเราถูกกระตุ้นนะคะ อาหารที่กระตุ้นอินซูลินได้มากที่สุดนะคะ ก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลนะคะ อันดับถัดมาคือแป้งขัดขาว แล้วก็ถึงเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโปรตีนนะคะ โปรตีนคือถ้าเป็นโปรตีนที่ผ่านกรรมวิธีการผลิตก็กระตุ้นอินซูลินสูงเหมือนกันอ่ะผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลสูงนะคะเป็นอันดับปานกลางค่อนข้างไปทางสูงมีดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือ สับปะรดนะคะ ดังนั้นสับปะรดเนี่ยถ้าใครกินอยู่ในช่วงที่เราลดหุ่นคุณครูวีก็แนะนำว่าให้กินแต่น้อยนะคะ ชิ้นสองชิ้นก็เพียงพออย่ากินเยอะ แม้ว่าสับปะรดจะมีเอนไซม์จะมีน้ำย่อยช่วยให้เราย่อยอาหารนะคะ แต่ให้เรากินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ หนึ่งถึงสอง ชิ้นก็เพียงพอแล้ว เพราะดัชนีน้ำตาลค่อนข้างสูงแม้ว่าตัวเขาจะมีไฟเบอร์ หรือมีเอนไซม์แต่ดัชนีน้ำตาลในสับปะรดก็สูงมากๆนะคะ อันดับที่สอง เอ่อ สับปะรดคุณครูวีขออภัย สับปะรดมีดัชนีน้ำตาลอยู่ที่หกสิบกว่าคุณครูวีขออภัยนะคะ บอกผิดไป สับปะรดมีดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่า อันดับที่สองนะคะ ก็คือ แตงโมนะคะ แตงโมมีดัชนีน้ำตาลอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด เขาจะวัดว่าน้ำตาลสูงหรือไม่สูงนะคะ จะวัดที่ดัชนีน้ำตาลสูงกว่าเจ็ดสิบขึ้นไป ถือว่าเป็นโซนสีแดงนะคะ ดัชนีน้ำตาลสูงมาก แตงโมนะคะ เชื่อไหม ตอนที่คุณครูวีเนี่ยสะสมความ อ้วนสะสมไขมันจนตัวเท่านี้นะคะ ตัวเท่านี้นะคะ ตัวเท่านี้ คุณครูวีเคยกินแตงโมอ่ะครั้งเดียวอ่ะ หนึ่งลูกเชื่อไหมหนึ่งเขาเรียกว่านอนตอนนั้นคือหลังคลอดนะแล้วก็กินแตงโมเนี่ยคนเดียวหนึ่งลูกหนึ่งคนใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนอนกินลูกเดียวเรียบนะคะแล้วก็กินข้าวต่อนะคะ เราก็คิดว่าเราหลังคลอดเนาะเราก็กินไม่เป็นไรใช่ไหมเรากินสะสมสะสมนะคะโดยที่ไม่รู้เลยว่า ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าผลไม้ บางอย่างกินเยอะนะคะยิ่งกินเยอะยิ่งกระตุ้นอินซูลินพอยิ่งกระตุ้นอินซูลินเยอะก็ยิ่งเก็บสะสมนะคะตัวจึงบวมนะคะเท่านี้เลยนะแตงโมเป็นสิ่งที่เราควรกินให้น้อยที่สุดหรือใคร ลดหุ่นอยู่นะคะเลี่ยงได้เลี่ยงเลยก็ไปกิน ผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆเนาะดัชนีน้ำตาลต่ำเช่นอะไรเช่นแอปเปิลแก้วมังกรฝรั่งนะคะอันเนี้ยก็คือทานได้แต่ก็มีจำนวนนะคะก็คือประมาณนะคะไม่เกินหนึ่งถ้วยนะคะเล็กๆนะคะเราสามารถทานได้เนาะเพราะนั้นข้อแรกก็คือให้เราระวังนะคะถ้าเป็นตัดน้ำตาลก็คือน้ำตาลที่เติมเข้ามาอาหารที่มีรสหวานโดยเฉพาะผลไม้นะคะให้เรารู้จักเลือกเพราะว่าอะไรคะ น้ำตาลเนี่ยเวลาเรากินเติมเข้าไปมันจะไม่อิ่มนะมันจะกินได้เรื่อยๆกินได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ จัดเขาเรียกว่าจำกัดปริมาณน้ำตาลที่กินมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย ไม่เกิดการสะสมเนาะร่างกายของเราเนี่ยจะสะสมแบบนี้ค่ะคือร่างกายของเราเนี่ยเวลาที่เราสมมติว่าเราเก็บสะสมพลังงานใช่ไหมระดับการเก็บคือเก็บในเซลล์เก็บที่ตับเก็บที่กล้ามเนื้อนะคะแต่เวลาที่ใช้กล้ามเนื้อเนี่ยพลังงานจะถูกสงวนเอาไว้ไกลโคเจนสามร้อยกรัมในกล้ามเนื้อถูกเก็บไว้แต่เวลาใช้งานจริงๆนะเขาจะใช้จากในเซลล์ก่อน แล้วก็เข้าไปใช้ที่ ตับ อีกหนึ่งร้อยกรัมไกลโคเจนคิดเป็นพลังงานที่ประมาณสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ดังนั้นนะคะ ถ้าใครดูคลิปคุณครูวีนะคะบ่อยๆคุณครูวีก็จะบอกว่าในระหว่างมื้อถ้าใครต้องการลดน้ำหนักนะคะให้งดกินจุบจิบเพื่อให้ฮอร์โมนอินซูลินของเราสงบไม่ถูกกระตุ้นเวลาฮอร์โมนอินซูลินไม่ถูกกระตุ้นนะคะเขาก็จะดึงเอาพลังงานมาใช้ตามลำดับเอาในเซลล์ออกมาก่อนสี่กรัมนะคะพอเอาเอาเอาในเซลล์ออกมาก่อนสี่กรัมปุ๊บก็เอาจากในตับนะคะออกมาใช้พอในตับออกมาใช้จนหมดแล้วเขาจะเริ่มเอาไปใช้ไขมันนะคะที่เก็บที่พุงที่แขนที่ขาออกมาใช้ดังนั้นวันนี้ใครต้องการ ลดพุง คุณครูวีแนะนำเลยนะคะ ข้อถัดไปนะคะข้อถัดไปก็คือ พอเราจำกัดนะคะปริมาณน้ำตาลแล้วให้เราข้อถัดไปก็คือเว้นการกินนะคะเว้นการกินมื้อสุดท้ายไปจนถึงมื้อแรกเนี่ย มากกว่าสิบหกชั่วโมง เพราะอะไรคะพอเรากินน้ำตาลน้อยเนาะการสะสมเกิดขึ้นน้อย นะคะแล้วเราก็เว้นช่วงให้ร่างกายเนี่ยได้ใช้พลังงานเดิมที่สะสม อยู่นะคะเราอยากรู้ว่าพลังงานที่เราสะสมอยู่เดิมมีกี่มากน้อยนะคะก็ให้เราวัดดูรอบเอวของตัวเอง รอบเอวของตัวเองดูว่าวันนี้นะคะรอบเอวถ้าเป็นผู้หญิงเกินแปดสิบเซนหรือเปล่าเซนติเมตรถ้าเป็นผู้ชายเกินเก้าสิบเซนติเมตรหรือเปล่าถ้าเกินก็คือคุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วนะคะเพราะรอบเอวที่มากขึ้นนะคะไขมันที่เพิ่มมากขึ้นหมายถึงการอักเสบที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเวลาเรากินเกินร่างกายจะกระตุ้นการอักเสบแล้วก็ทำให้เราเป็นโรคแห่งความเสื่อมต่างๆมากมายนะคะเบาหวานความดันมะเร็งเหล่านี้นะคะมันเกิดขึ้นกับเราได้เพราะนั้นให้เรานะคะคุมรอบเอวของเราให้ได้เนาะ โดยสรุปนะข้อที่หนึ่งก็คือกินน้ำตาลให้น้อยข้อที่สองเว้นช่วงการกินนะคะระหว่างวันเนี่ยอยู่ที่สิบหกชั่วโมงขึ้นไปข้อที่สามก็คือให้คุณกินโปรตีนให้เพียงพอข้อนี้นะคะ หลายๆคนคือตกหมาตายมากๆเลยเพราะว่า เราอะกินน้อย กลัวอ้วน แต่ เรานะคะ กินโปรตีนไม่เพียงพอ ทำให้การเผาผลาญ พลังงานเกิดขึ้นได้ไม่ดีนะคะโปรตีนที่เรากินเข้าไปหน้าที่ของเขาคือเป็นโครงสร้างหลัก ของร่างกายนะคะก็คือกล้ามเนื้อ เนาะผมผิวเล็บนะคะอันนี้คือสำคัญมากๆอันดับต่อไปนะคะโปรตีนก็มีหน้าที่นะคะเขาเรียกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมีหน้าที่สร้างเอนไซม์สร้างน้ำย่อยและฮอร์โมนบางชนิด ดังนั้นนะคะถ้าเรากินโปรตีนไม่เพียงพอ ถ้าเรากินโปรตีนไม่เพียงพอนะคะขออภัยนะคะ ร่างกายนะคะก็ จะ มีเตาเผาที่เรียกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยลดน้อยลง พอเตาเผาลดน้อยลงการเผาผลาญก็ต่ำลงดังนั้นถ้าเรายิ่งกินน้อยการเผาผลาญยิ่งต่ำพอกลับไปกินเหมือนเดิมนะคะร่างกายก็ เก็บมากขึ้นเพราะว่าเกิดปรากฏการณ์ yoyo effect นะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยพอเวลาเราเนี่ยกินน้อยเขาก็ใช้น้อยนะคะแต่พอเรากลับไปกินเท่าเดิมเราใช้น้อยใช่ไหมคะร่างกายก็ยิ่งเก็บสะสมก็เป็นปัญหา yoyo effect กลับมาอ้วนมากกว่าเดิมนะคะไม่ใช่อ้วนเท่าเดิม อ้วนมากกว่าเดิมนะคะ
แม่อ้วนเยอะหรืออ้วนน้อย
อ้วนเยอะครับถ้ากินโปรตีนไม่พอ
กินโปรตีนไหม
ดังนั้นนะคะ
แม่
โปรตีนที่คุณครูวีแนะนำ
แม่ ครับถ้าเรากินโปรตีนเยอะมัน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 ขาขามันมันมันก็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 จะเป็นเป็นขาหมอหนี
ยายพื้นนั้นยาย
ไม่
ค่ะ
เอา
นะคะโปรตีนที่คุณครูวีแนะนำนะคะก็คือ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมในช่วงลดน้ำหนักแต่ถ้าเกิดใครทำน้ำหนักได้แล้วนะคะก็กินโปรตีนอยู่ที่หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะเท่าไหร่ก็ไปดูในคลิปนะคะที่คุณครูวีเคย แนะนำเอาไว้นะคะว่าจะต้องกินเท่าไหร่โปรตีนนะคะที่ดีคุณครูวีแนะนำอย่างนี้ค่ะว่า แนะนำให้กินโปรตีนจากธรรมชาตินะธรรมชาติคืออะไรเนื้อสัตว์นะคะคือโปรตีนธรรมชาติถั่วนะคะคือโปรตีนธรรมชาติ ไข่นะคะเป็นโปรตีนจากธรรมชาตินะคะหรือนมแต่นมก็มีวิธีเลือกนะคะเราก็ต้องเลือกนมที่มีแป้งมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาล ผสมอยู่ให้น้อยที่สุดอันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายมากกว่านะคะก็คือถ้าถ้าเราดูนะคะ เพราะในเวลาที่เราลดน้ำหนักเราอยากลดหุ่นนะสิ่งที่เราต้องจำกัด หรือกินให้พอเหมาะก็คือ ข้าวแป้งน้ำตาลเส้นหรือในหมวดของคาร์โบไฮเดรตนะคะกินให้น้อยลงเพื่อให้ร่างกายสามารถดึงเอาของเดิมออกมาใช้แต่เมื่อไหร่ที่คุณกินคาร์โบไฮเดรตเกินนะคะร่างกายก็ใช้คาร์โบไฮเดรตส่วนที่กินนั่นแหละทั้งหมดเนี่ยใช้ไม่หมดก็เอาไปเก็บสะสมเป็นไขมันเหมือนเดิมนะคะเพราะนั้นคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่เราจะต้องกินให้น้อยลงไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะคะกินให้น้อยลงแต่เพราะว่ายังไงเนี่ย มันมีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอยู่ในอาหารที่เรากินอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ กินให้เพียงพอพอเราได้น้ำหนักหรือได้รอบเอวที่ต้องการเราก็กลับมากินนะคะหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะและข้อสุดท้ายนะคะข้อแนะนำสุดท้ายนะคะสำหรับ การ เตรียมตัวนะคะลดหุ่นนะคะก็ลดหุ่นเพื่อไปใส่ชุดราตรีเพื่อไปออกงานนะคะก็คือการกิน ผักใบเขียวอันนี้สำคัญมากๆผักใบเขียวเนี่ยค่ะเขาจะมีเอนไซม์ ที่ช่วยในการทำงานของตับ นะคะซึ่งตับก็จะสร้างเอนไซม์มานะคะช่วยนะคะกระบวนการเขาเรียกว่าขับของเสียจัดการของเสียนะคะต่างๆแล้วนะคะก็จะทำให้การเผาผลาญหรือระบบเผาผลาญเนี่ยของเราเนี่ยดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นการกินผักใบเขียวนะคะช่วยให้ตับได้ทำงานอย่างแข็งแรงนะคะกำจัดของเสียนะคะช่วยในเรื่องแล้วยังมีใยอาหารที่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะเพราะวิตามินบางอย่างร่างกายไม่สามารถที่จะ ผลิตได้เองนะคะต้องอาศัยแบคทีเรียในลำไส้ที่ช่วย ผลิตนะคะแล้วก็มันก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญเนาะแล้วลำไส้ที่ดีนะคะที่มีไฟเบอร์ไฟเบอร์ก็จะเป็นอาหารของแบคทีเรียแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ก็เป็นตัวช่วยทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงนะคะถ้าลำไส้แข็งแรงสุขภาพของเราก็แข็งแรงด้วยนะเราสามารถลดหุ่นได้ด้วยสี่เทคนิคสี่วิธีการเหล่านี้นะคุณครูวีสรุปให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือให้คุณเลิกกินน้ำตาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะให้คุณน้ำตาลที่รู้นะมันมาในรูปของน้ำตาลชัดๆในรูปของน้ำหวานเนาะ ชาไข่มุกกาแฟเย็นน้ำอัดลมอันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะผลไม้รสหวานเนาะ สับปะรดนะคะ แตงโม แล้วก็คุณครูลืมบอกอีกอย่างหนึ่งอินทผลัมแห้งนะคะมีค่าน้ำดัชนีน้ำตาลหนึ่งร้อยเลยนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะลดได้ลดละได้ละนะคะผลไม้ที่มี น้ำตาลสูงนะคะอันดับต่อไปให้เว้นช่วงการกินระหว่างวันที่สิบหกชั่วโมงขึ้นไปอันนี้จะทำให้ร่างกายอ่ะ ใช้ไขมันเดิมที่สะสมออกไปให้หมดนะคะข้อถัดไปก็คือกินโปรตีนให้เพียงพอ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมแหมวันนี้เหมือนเอาสูตรทั้งหมดมาเล่าให้ฟังเลยนะนะและข้อสุดท้ายนะคะก็คือให้คุณกินผักใบเขียวนะคะผักไม่ใช่ว่าอยากกินอะไรก็ได้นะคะสะเดาอย่างเงี้ยมีน้ำตาลเยอะมากนะคะคนบางคนที่อยากควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแต่กินผักสะเดาจะบอกว่าน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงมากนะคะเพราะว่า สะเดามีค่าดัชนีน้ำตาลสูงมากๆนะคะยิ่งนะคะกินกับน้ำพริกหวานนะคะยิ่งน้ำตาลพุ่งสูงปรี๊ดนะคะใครอยากลดน้ำหนักไม่แนะนำให้กินสะเดานะคะเพราะว่าดัชนีน้ำตาลสูงมากนะคะกินผักใบเขียวเพื่อทำให้ตับของเรานะคะได้เอนไซม์นะคะในการทำงานในการ กำจัดของเสียนะคะลดการอักเสบแล้วก็ได้ไฟเบอร์ที่ช่วยเป็นอาหารของแบคทีเรียนะคะในเรื่องของการผลิตวิตามินบางอย่างที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้ต้องให้แบคทีเรียในลำไส้ผลิตให้นะทำอย่างนี้คุณครูวีนะคะแนะนำนะคะทำอย่างนี้นะคะต่อเนื่องกันนะคะเดือนกันยาคุณใส่ชุดราตรีสวยแน่นอนนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูวีนะคะสำหรับคนที่มาชมย้อนหลังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูวีด้วยนะคะเราเจอกันใหม่ใน ไลฟ์หน้านะคะ คุณครูวีเปิดคอร์สเปลี่ยนไซส์ใหม่ในวัย สี่สิบ บวกนะคะสำหรับผู้หญิงทุกคนสำหรับคุณแม่ทุกคนที่ต้องการมีหุ่นดี แล้วก็มีสุขภาพยอดเยี่ยม เพื่อคุณจะได้เป็นคนที่สามารถดูแลทุกคนในครอบครัวได้ แล้วคุณก็จะมีความมั่นใจกลับมามั่นใจ สามารถที่จะใส่ชุดอะไรก็สวย แล้วก็คืนความมั่นใจกลับมานะคะ เหมือนอย่างที่คุณครูวีได้รับ เพราะว่าคุณครูวีสามารถลดน้ำหนักนะคะ จาก แปดสิบสี่ กิโลลงมาได้เหลือทุกวันนี้ไม่ถึง เจ็ดสิบสอง กิโลนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือน แล้วคุณครูวีก็สามารถลดรอบเอวนะคะ จาก สี่สิบ นิ้วนะคะ ลงมาเหลือ สามสิบสอง นิ้วนะคะ รอบเอว แปด นิ้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีความสุข แล้วก็มีความรู้สึกแข็งแรง แล้วก็กระปี้กระเป๋าตัวเบาขึ้นนะคะ คุณครูวีทำได้นะคะ ทุกทุกคนก็ทำได้ค่ะ วันนี้คุณครูวีลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะ เราเจอกันใหม่นะคะใน
ฮีคนหน้า
คลิปหน้า ในคลิปหน้านะคะ บาย
แม่อ้วนมาก อ้วน
ใช่ ตอนนั้นแม่อ้วนมาก
อืม อือหือ ซูโม่เลย
เหมือนซูโม่จริง
เหมือน บอกว่าตัวเหมือนบาซูโม่ <laughs>